สำบายดีพี่น้อง <coughs> โอ้ สายยาง ทำไมสายยาง สำบายดีพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นไข้เป็นหนาว เป็นโควิดบ่ เอ้า ผู้ใดมาเปิดรถข่อยไว้จั่งซี้ เมื่อวานไปลองมาแล้วครับ สิมาบอกให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใดเนี่ย ลองนิดหน่อยนะ ลองนิดหน่อย ก็นี่ล่ะ พวงมาลัยมันสิพาข่อยตกทางอยู่พี่น้อง ตกทางญ้อนหยังว่าติ มันกรวยนะครับ มันกรวยโตนเตนโตนเตนน่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าล้อมันส่ายครับ อันนี้มันหลวมครับ เพราะว่าพวงมาลัยนี่หมุนไปครึ่งรอบ เอ้า นี่ไปเฮ็ดมาใหม่นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิติดบ่ จอดไว้คืนหนึ่งครับ น้ำมันมันสิมาบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ ฟังนำกัน อ้าว เวียนแล้วไหมล่ะมึง ต้องเร่งเร่งเร่งจักหน่อยวะ อยาก โอ้ย พระ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแยกจักหน่อยครับ ไฟสิเบิดก่อน แสดงว่ามันมีอากาศเข้า ตึงละ เดี๋ยวต้องเร่งจักหน่อยครับ ขอมือกดจั่งซี้เด้อพี่น้อง เอ้า บ่ติดว่ะ ลากสายยางมาทำไม จะไปล้างตรงนู้น เครื่องอัดฉีดมันไม่ถึง ก็สิไปเอามาให้อยู่ อยู่นำหมู่นี้ล่ะ
ตรงนี้แหละ ตรงนั้นน้ำมันไม่แรง
ตรงไหนน้ำบ่แรง ปลั๊กไฟมันมาบ่ถึง
ก็พ่วงมาสิล่ะ
ก็ไปล้างหั่นไปหยัง มันสิบ่แฮง มันแฮงคือกันเด้ล่ะ
บ่แฮง
โอ้ย มาล้างใส่หยังขี้ตมหม่องนี่ มึงก็บ้าเนาะอีนี่ โอ้ย คนโง่ มาเร่งให้หน่อยดิ
ไม่มีมืออาชีพเลย
แบตบ่แฮงว่ะ ตามจริงมันต้องติดนะแบต
ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม ปิดหน่อย น้ำมันหยดทั้งวันทั้งคืน หมดแล้วมั้ง
มันบ่หยดเด้ บ่มีฮอยหยดเลย
นี่ไง
มันก็เห็นกำลังหยดว่าหั่นนี่แหละ
ก็แสดงว่ามันหยดหมดแล้วไง มันถึงไม่มีอยู่ในนั้น
อึบ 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 เอา ติดไหม บีบกุญแจเบิ่ง เร่งนำ เร่ง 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 ไฟบ่ถึงว่ะ ต้องไปเปลี่ยนเอาหม้อเฮามาใส่แล้ว
แค่สตาร์ทก็เหนื่อยแล้ว ล้อใหญ่กว่าเราอีก
ได้ล้างแท้ละมื้อนี้ เบิ่งผีบ้าครับ <laughs> ผีบ้า ผีบ้ามายืน เมื่อวานก็ติดไปลองจนว่าดีๆ อยู่ แล้วมาจอดแบบบ่ติดอีกซ้ำ จักเป็นนำหยัง
เตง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 
นี่แหละครับ เป็นหยังสัปเหร่อคือซื้อรถคันนี้มา ซื้อมา ผู้ใดสิว่าแพงก็ซ่างครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมอีก ซ่อมอีกเป็นแสนก็ซ่าง บ่แม่นครับ บ่ฮอด แต่ว่าข้อยเอาไปใช้งานได้ 3 4 5 ปี ข้อยสามารถขายได้ราคาเก่า รถฟอร์ด
โยโยโย
แม่นบ่น้องมด
โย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 
เพราะว่าฟอร์ดเป็นหยังคือมีราคาครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องซีรีส์ 40 เครื่องตัวใหญ่นะครับ
ซีรีส์เกาหลีเหรอ
ซีรีส์เกาหลี
โอ้โห โอ้โห
เออ มดก็ยังฮู้จักกัดมดอยู่บ่ เพราะว่าผมอาจสิขายได้ราคาเก่า หรืออาจสิขาดทุนแหน่ 5-6 หมื่น ก็ยังดีกว่าซื้อรถป้ายแดงครับ รถป้ายแดงนี่ขาดทุนเป็นล้านครับ ฮอด 5 ปี 10 ปีแล้วล่ะ อีหลี ขาดทุนเป็นล้านเลย ผมกล้าท้าว่าคุณขาดทุนเป็นล้าน แน่นอน เอา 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 ผีบ้า เอา ทั้งเต้นทั้งฟ้อนอยู่ผู้เดียว เอา เป็นบ้าแล้วบ่ หนักหน้าแล้วนะคุณน่ะ หนักหน้าแล้ว
ไปฟังเพลงเนี่ย เขาเปิดเพลงให้เต้น ตึ๊ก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 
เป็นจะได้ติดเนี่ย ผมก็เลยซื้อคันนี้มา
รถคันนี้เป็นพี่เรา 3 ปี
3 ปีหรือ 4 ปีพุ้น
3 ปี
เป็นพี่ข้อยปีหนึ่งครับ รถคันนี้ คันลงในเล่มมาเป็นพี่ข้อยปีหนึ่ง
อ้าว สวัสดีค่ะ
สภาพอาจจะบ่ทันได้งามครับ บ่ทันได้ล้างออก เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนล้างออกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้น้องมดสิล้าง แล้วก็สิไปเข้าอู่ใหม่ครับ
มดกัดเข้าอู่ใหม่นะ
โอ้โห มดแดงเยอะจังเลย
ดูดิ ดูยางเขาดิ อันนี้ยังอยู่อยู่เลย แต่ว่าตรงนี้หนูแทะเหรอ
บ้า ไอ้บ้า
โอ้โห
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใหญ่หมดแล้วเนี่ย
ที่เห็นเนี่ยมันบ่ได้เยิ้มพี่น้อง น้ำมัน เปิดน้ำมันใส่มันเลยเป็นแบบอันนี้ซื่อๆ
เปิดน้ำมันอาบมันวันนั้นไง
อือฮึ
น้ำมันนี่
ใช่แล้ว
อันนี้มันเปิดยังไง
มันเปิดไม่ได้ มดแดงนะน้อง มดแดงนะ ก็สิประมาณนี้
มีใครอยากกินหมู
อ๋อ บักโต่งมันยังหาหยัง เดี๋ยวสิล้างครับ เดี๋ยวสิติดเครื่องก่อน เดี๋ยวหม้อแบตมาพ่วงอีกหน่วยหนึ่ง สิติดเครื่อง แล้วก็สิล้าง ยิน
จักรยานเพิ่นเสียไปเลย เพิ่นสิได้ย่าง
จักแล้ว ย่างไปถามว่า จะได้ติดยากแท้
คุณตายังไม่ตื่น
เดี๋ยวต้องไปเจอช่างครับ ช่างผู้เลื่องลือทางด้านวิทย์น้ำมัน แน่นอนน้องมด
เราจะขี่รถไถข้ามห้วยข้ามหนองไป อันนี้รูอะไร
รูปู แน่แน่แน่ ไปกวดขี้ดินลงใส่ปั๊มอีก
อ้าว ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ข้อยก็ดับไว้ดีๆ บัดสิติดบัดบ่ติดซ้ำ คนละงึดหลาย
กดไม่ลง
หม้อแบตเฮายังชาร์จไว้คือเก่าบ่
Yes sir ชาร์จอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
อือฮึ
สอดแจ้ง ก็ยังไม่เต็มสักที
อือฮึ
สายพานตาจระเข้ อะไรเนี่ย สายไฟอะไรเนี่ย
จักมานึงตึงนั่งมานุงตุงนั่ง เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ FC หลายครับ สำบายดี